มาครับนาน่ามื้อนี้ก็อยู่ห้วยสำราญคือเก่าครับผม ไปไสไกลบ่ได้ครับตอนนี้ ยากครับยากงานก็หลายครับงานหน้าบ้านครับหลายแห่งครับมีแต่งานเครื่องเลยครับอยู่นี่ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นปลาดุกครับ เมืองตะขอเบ็ดครับผม ตะขอเบ็ดสำหรับงานปลาดุกผมเฮ็ดบ่ทันครับ แล้วก็ส่งไปให้นาน่าเบิดเจ้าของบ่มีตีครับผม ก็เลยต้องแก้ไขครับสถานการณ์ก่อนครับผมนี่ครับ ตะขอบนนี่ผมใส่เป็นเก้าโอด้วยครับตะขอล่าง สองตัวนี่ใส่เป็นแปดโอครับผมปลาดุกกับตัวใหญ่แห้งครับผม มาลุ้นไปนำกันครับว่ามันจะมีโตกล้ากัดบ่ครับผม นี่ครับไม้ ผมว่าสิตีนี่ครับ สีพาเออใหม่มากครับผมว่ามันสิมีโตกัดบ่กัดครับ ปลาดุกก็ใหญ่ซะเหลือเกินครับผมพูด ตัวน้อยๆนี่บ่กล้ากัดดอกครับถ้าตัวใหญ่นี่สิกล้ากัดอยู่ครับผม จากรุ่นสี่โลขึ้นครับสิกล้ากัดอยู่ครับผมคิดว่า มามาลองเบิ่งครับว่ามันสิกัดบ่ครับมึงตะขอเบ็ดโลด ลุยครับลุย ผมย่านแต่มันกัดแล้วแล้วมันมุดลงเฮอใหม่เลยครับเพราะว่าทั้งหน้านี่มันเป็นเฮอใหม่หมดเด้อครับผม ทั้งหน้า ลากซาๆเลยครับผม บ่ต้องลากเร็วครับเอาซาๆเลย เสียงตกน้ำดังบักอย่างแห้งครับผม มีโตกากัดบ่น้อ เมื่อมันแล่นหนีหมดแล้วครับ ผมว่าเขาเปลี่ยนหมายดีกว่าครับผม ไม้นี่ บ่ได้แล้วครับอันตรายแห้งครับ ถ้ากัดก็สิบ่ได้โตครับผมคิดว่า เพราะมันเป็นไม้ครับนี่ข้างหน้าไม้หลายแห้งครับผม ผมว่าเปลี่ยนไปฝั่งนี้ดีกว่าครับผม ไปครับไปเปลี่ยนไม้ครับ ไม้โล่งๆครับผม เป็นไม้โล่งๆครับ เวลากินมันก็สิส่งสายมวนๆครับผมไปครับเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ โอ้ กัดแล้วครับผม กัดบ่มเลยครับ โอ้ย กัดโหดแห้งครับนะน่ะบ่มเลย ส่งสายครับส่งสายส่งสาย เป็นตะไงอยู่ครับเป็นตะไงอยู่ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย โอ้ ปลาดุกใหญ่ทำงานครับผม ผมว่ามันสิบ่กล้ากัดครับ รุ่นสองโล รุ่นสองโลกล้ากัดเสย โอ้ยปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ทำงานครับผม เออไอ้คิปเปอร์ก็ลืมบัตร นี่ครับบอกแล้วครับปลาดุกสิ่งครับผม หลากสาสาครับโดนแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย